ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เล็กๆของผมเพื่อ เพื่ออธิบายนะครับ คือกับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม ขอโทษแฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอโทษต้นสังกัดนะครับขอโทษครอบครัวนะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับ ความผิดทั้งหมดนะครับไม่มีคำแก้ไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าอยากใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อ เพื่ออธิบาย บางอย่างในส่วนของผมนะครับ
หลายๆคนคงจะทราบข่าวกันแล้วนะครับ เกี่ยวกับพี่หนุ่มวงกะลา นักร้องในยุค เก้าสิบ ที่ พวกลุกยุค เก้าสิบ อย่างเราๆท่านๆรู้จักกันดีนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่พี่หนุ่มเขามีเมียน้อยนะครับ โดยทางคุณจูน ได้ออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ
รู้มานานประมาณเท่าไหร่
ปลายปีหกสามอะค่ะ ประมาณเดือนธันวาปีหกสาม
ปลายปีหกสามเดือนธันวา
ใช่
หกสี่ หกห้านี่เข้าหกหกกลางปีสองปีครึ่ง
ค่ะ
สองปีครึ่งที่คุณรู้มา
ค่ะ
แรกๆรู้ปักใจเลยมะรู้เลยมาว่าใช่คนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ดังนั้นไหม
ไม่ค่ะ ตอนแรกก็คือมีคนส่งมาบอกก่อน ก็ไม่รู้ใครเหมือนกัน
อืม
ก็ส่งมาบอกว่าเออเนี่ยเขาคบอยู่กับคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนอื่นขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านทั้งขาประจำและ ทั้งที่ผ่านทางมาด้วยนะครับ บุคคลที่สามที่กล่าวถึงนั้นเป็นสาวอายุราวๆสามสิบต้นๆครับ รูปร่างหน้าตาดี หุ่นดีนะครับ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็น ซี อี โอ แบรนด์สครับขัดผิวชื่อดังในโลกออนไลน์ครับ เป็นธุรกิจประเภทสินค้าที่มีตัวแทนนะครับ เป็นคนทำงานเก่งมากๆครับ โดยใช้เวลาในการสร้างตัวเพียงห้าปีนะครับ มีรถห้าคัน มีบ้านห้าหลังนะครับ สงสัยจะชอบเลขห้าครับ <laughs> โดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ เหมือนกับ ว่าพยายามจะให้ คนรู้ว่าตัวเองคบกับนะครับคุณหนุ่ม ตลอดเวลาและมีการโพสต์คลิปหรือโพสต์แซะเหน็บแนมทางคุณจูนเมียหลวงตลอดเวลานะครับ
คือคือคือถ้าใน เอ็ม วี เพลงจริงๆมันไม่มีอุ้มเด็กนี่น่ะ
นี่อันนี้นะฮะผมขออนุญาตเปิดนะเอาลองเปิดสิ โอเค นี่นะฮะ
อะอะอะไรอย่างเงี้ย
เลิกเสือกเลิกส่องเถอะค่ะเหนื่อยเปล่ายังไงเราก็ไม่เลิกกันหรอกค่ะลำไยพอเถอะ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาลงอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เขาบอกเขารู้ว่าคุณไปส่องจุดแข็งตามสืบทุกสิ่งอยากรู้ทุกอย่างจุดอ่อนรับไม่ได้ <laughs> ร้องไห้
หนุ่มกับคุณจูนนี่คบกันมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ม สี่ ตอนนั้นคุณหนุ่มเองเป็นผู้ชายบ้านๆทั่วไป แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้คบหากันนะนะครับ และทางคุณจูนและครอบครัวของคุณจูนก็เคยส่ง เงินไปจุนเจือทางบ้านของคุณหนุ่มด้วย จนถึงตอนนี้ทั้งสองคนคบกันมา ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมากมาย ทั้งในช่วงที่วงกะลาแยกย้าย ช่วงที่คุณหนุ่มติดเหล้า และตอนที่พวกเขามีลูกด้วยกันแล้วนะครับ ตอนนี้ มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับ อายุเพียงเก้าเดือน โดยมีลูกด้วยการทำกิฟต์นะครับ คุณจูนก็อยู่ กับคุณหนุ่มมาตลอดนะครับ คอยเคียงข้างมาตลอด ไม่ว่า จะทุกข์หรือจะสุขก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ
คือคลิปในงานคอนเสิร์ต
ค่ะ
ที่มีการมอบเงินให้
ค่ะ
อันนั้นนะคอนเสิร์ตประมาณปีไหน
ปีที่แล้วไหมนะ
อ่ะขอเปิดดูนี่ นี่นะฮะ ที่เห็นนั่นปีกนะตอนแรกผมมองเป็นหอยแมงภู่ ไม่ใช่นะ นี่นะเป็นปีกนะ
โดยคุณจูนบอกว่าตอนนั้นเธอรู้แล้วนะครับว่า คนที่เอามามอบ ให้เป็นใคร แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ยอมยืนเจ็บอยู่คนเดียว
สามคนที่รู้มีคุณมีหนุ่มกะลาแล้วก็มีผู้หญิงคนนี้ที่รู้แค่สามคนแต่คนที่เจ็บในเนี้ยคือมีคุณคนเดียวจากหลายหมื่นคน คุณเจ็บอยู่คนเดียว ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังเฮ้เฮ้เฮ้ คุณจูนเพ็ญชุลียืนเจ็บอยู่คนเดียวแล้วอุ้มลูกอยู่ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ส่วนความเห็นของชาวเน็ต แน่นอนส่วนใหญ่นะครับ ก็ตำหนินะครับ ด่าคุณหนุ่มยับเลยนะครับ และไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณหนุ่มทำ และบอกว่าคุณหนุ่มขอโทษทุกคนในไลฟ์ นะครับ แต่ว่าดันลืมขอโทษคนที่ควรขอโทษที่สุด นั่นก็คือคุณจูนนะครับ แต่ล่าสุดในรายการโหนกระแส คุณหนุ่มได้ออกมาขอโทษนะครับ ได้พูดขอโทษคุณจูนกลางรายการแล้ว
คือจริงๆอย่างแรกอะผม สิ่งที่ผมไลฟ์สดวันนั้นแล้วผมพลาดที่สุดคือ ผม ไม่ได้ขอโทษจูน ผมขอโทษจูนตรงนี้เลยนะครับขอโทษจูนมากๆนะจูนแล้วก็ รู้สึกผิดจริงๆครับผมพูดคำนี้เสมอกับคนรอบตัวว่าผม ทำไม่ดีกับจูนมากๆแล้วก็ผมน้อมรับผิดครับผม ผิดทุกอย่างส่วนเรื่องการหย่าที่ผมเคยพูดเนี่ยวันนั้นผมแค่จะอธิบายว่ามันมีประเด็นข่าวคือพยายามเล่นผมว่า ผมยื้อไว้ ผมไม่ยอมหย่าซึ่งความจริงแล้วผมกับจูนก็คุยกันหลังบ้านตลอดว่าเอ้ยเราจะยังไงกันต่อหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งวันเนี้ยพอเรื่องมันมาแบบนี้แล้วผมอาจจะต้องให้จูนเป็นคน พิจารณาต่อแล้วเดี๋ยวผมกับจูนอาจจะต้องมาคุยกันหลังบ้านต่อว่าเราจะยังไงต่อไปแต่ว่า ไม่ว่าสถานภาพมันจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยผมก็ยังจะดูแลจูนและลูกต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอโทษจูนขอโทษครอบครัวขอโทษทุกๆฝ่ายขอโทษแฟนเพลงครับที่ สิ่งที่ผมทำพลาดในวันนี้แล้วสิ่งที่มันมันไม่ดีที่ทำให้ทุกคน ต้องไม่สบายใจครับ
ส่วนเรื่องเมียน้อยทางคุณหนุ่ม ได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้วว่าจะจบความสัมพันธ์กับทางโน้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหนุ่มยืนยันใช่ไหม ว่าจะจบความสัมพันธ์กับทางนู้น
ครับพี่
เพราะตอนนี้ประชาชนเนี่ย กำลังเฝ้ามองอยู่นะคุณหนุ่มเพราะคุณก็คือคนคนที่ประชาชนรักมากๆคนหนึ่งนะ หนุ่มต้องคิดดีๆนะชัดเจนใช่ไหม
ครับ ครับผมชัดเจนครับพี่
แล้วทางผู้หญิงคนนั้นเขาจะยอมเหรอเขาจะยอมเลิกกับคุณเหรอ เพราะผมดูเขาก็เขาก็ติดหนึบคุณเหมือนกันนะ
ก็ ผมว่าด้วย ด้วยสถานการณ์นี้ครับพี่ มัน มันจำเป็นครับพี่มันมันมันไม่มีทางเลือกซึ่งซึ่งผมผมไม่สามารถตอบแทนเขาได้ครับพี่หนุ่ม
อืมอืม ไม่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมอ่ะเขาไม่ยอมที่จะแบบยุติกับคุณคุณจะทำยังไง
ผม ตอบไม่ได้เลยครับพี่หนุ่มผมผมผมว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันจากแรงกดดันที่มีจากคนต่างชาติขนาดนี้ครับพี่
อืม
และล่าสุดทางคุณจูนนะครับ ภรรยาของคุณหนุ่มกะลาเรียกค่าเสียหายเมียน้อยสิบล้านนะครับ นะครับเรียกค่าเสียหายสิบล้านให้เวลาสามวันนะครับถ้าไม่จ่ายเจอฟ้อง ยังไงผมก็เป็นกำลังใจ ให้ทุกฝ่ายผ่านพ้นเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องนี้เอาไว้ได้เลย วันนี้ไปละ บาย
เราก็เคยถามกันว่าไอ้ไอ้แปรงสีฟันอันเนี้ย หนุ่มไปซื้อจากไหนมาเหรอเออเซเว่นก็ไม่มีที่ไหนก็ไม่มีถูกไหม
ใช่ ใช่
แล้วบังเอิญว่าพอเราไปดูใน Facebook ของผู้หญิงคนนี้มันกลายเป็นว่ามีแปรงสีฟันอันเนี้ย ปักอยู่ด้วยและปักอยู่คู่กันวางอยู่คู่กัน
ใช่คู่กันใช่คนละสีอะไรแบบเนี้ย
คุณก็เฮ้ยมันเหมือนกับที่หนุ่มเอามาใช้นี่หว่า
ใช่ แล้วก็มีพวกน้ำหอมใช่
อันนั้นคือดอกแรก ดอกแรกหลังจากนั้นยังไงฮะ